สวัสดีครับขอบคุณที่แวะมาเด้อเดินทางปลอดภัยครับ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ ใส่เลยเฮ็ดคอลอนอยู่ ดูบ้านใดนี่
พังโคนแต่เพื่อนไปทำหากินอยู่ระยอง
โอ้ยมาจากระยอง
ไปอยู่ระยองหลายปีแล้วเป็นไงได้กี่ตัวตะกี้
ได้4 ตัวค่ะ
โอเค
ลดไป
ลดไป50บ่
เออก็ช่างขอให้แหกหมาน
ได้4ตัวก็ดีแล้ว
เมื่อวานนี้ไม่ได้สักตัวสาธุขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
ก็ไหว้ปู่ให้น้องเมเดย์เมื่อเช้านี่ไง
เออ
ปู่ก็เห็น สวัสดีครับแม่
ติดตามตลอดเลย
ใครเนี่ย
พอดีขาเพิ่งหายก็เลยจะมาไหว้เพราะว่าตอนที่ป่วยอยู่เนี่ยอธิษฐานบอกว่าถ้าหายป่วยเมื่อไรจะมาไหว้
อ๋อ ครับ
จะมา
องค์ปู่
อ๋อ
จะมาอยู่หลายครั้งแล้วล่ะ นี่แกงป้า
สวัสดีค่
ติดตามคุณเสือ
คำใส
ะ
ตลอดเลยตั้งแต่เอาบ้าน
โอ้จับเสือได้ด้วย
เขาเรียก
เสือ
บ้าน
ป้าคำใส
สีเหลืองอะป้าคำใสเดี๋ยวจะมาดูชุดด้วยวันนี้
จ้า
ครับ
แล้วก็
นี่ไง นี่ไง
ซื้อให้พ่อบ้านด้วยนะเสื้อ
<laughs>
จ้ะได้
ลุงพลอีกน้ำโชค
แม่มาจากจังหวัดอะไร
โอเค ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
นี่ก็หายป่วยผ่าตัดหายนี่ก็เลยพามา
ครับ
ผมไหว้ในทีวีนะ
นะไหว้ในทีวี
อ่า
ผมไหว้ในทีวี
องค์ปู่ตั้งแต่ตอนมาตั้งเลย
ผม ไหว้
ครับ
วันเดียววันแรกนั่นน่ะ
ครับ
วันรุ่งขึ้นผมเดินได้เลย
อ๋อ
แบบผ่าตัดนอนตั้งเป็นเดือนๆ
อันหน้ามหัศจรรย์จริงๆเนาะเรานี่ไหว้ใน
อ๋อ ผ่าตัดอะไรแม่
วัน
เกี่ยวกับโรค
ข้อ
รุ่งขึ้นผมเดินได้เลย
เลือดแกผ่าตัดทั้งสองขาเลยเลือดเสียออกแล้วเอาเลือด
อืม
เข้าไป
ผมเดินตั้งแต่
ครับ
รอด
ยังไม่ได้ตั้งร้านเลยนี่
ตายรอดตายแล้วก็อธิษฐานกับองค์ปู่ตลอดเลยในทีวีอันนี้ก็ขาหัก
ครับ อืมอืม
ใส่เหล็กดัน
ครับ
สุดยอดเลยนะถ้าไหว้ในทีวีแล้วเดินได้
เป็นปีเลยอะ ถึงได้มาเนี่ยพอมีโอกาสเลยมาเลย
ครับแม่
เห็นลุงพลอยู่เมื่อกี้เป็นไงสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
โอ
ปู่รัก้ษาเพราะว่าปู่
ยก็เลยว่า เดี๋ยวนี้ YouTube ยังอยู่เหมือนเดิมไหมหรือยังไง
คนที่นอนติดเตียงก็
ก็ไปไปมามาหลายคนอยู่ครับแม่
มาแกร้องไห้เลย
ติดตามดูมีคุณเอ็นมีอะไรหลายคนอยู่
ครับ
อันนี้เส้นใหญ่
โอ้ยดีใจจังเลย
ไปไหว้ก่อนไหมแม่ปะ
ค่ะ
ชิด
ค่ะโอเคค่ะ
<laughs>
จอดรถตรงนี้ได้เนาะ
น้ำจิมมี่
ได้ครับได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวมาดูชุด
จ้า
น้องเมเดย์น้องเมเดย์ตั้งแต่นู่นน่ะ
ขอบคุณค่ะไปก่อนค่ะ
น้องเมเดย์ตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้าน
โอ้ ศรัทธาจริงๆที่ว่า ป้าฟื้นทำไมไม่เอาคลิปบ้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ว้าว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 โปรดสังเกตทรงผมไหม
ยังไม่ได้ตัดเลย
อ้าว
ช่างหยุด
ฮะ
ช่างหยุด สองต้นเนาะ
เดี๋ยวเราจะไป
สองต้นจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง
ถึงเลยสองต้น
เอ้า
ไม่ถึง
ขุดคนเดียวเนาะ
<laughs>
เสือจะขุดด้วยป่ะ
เอาไปด้วยกันก็ต้องขุดด้วยกัน
ไป FC มาจากไหน
ชัยภูมิครับ ทั้ง คุณพ่อคุณแม่เลยขอพรแล้วก็หาย
อ๋อชัยภูมิป่ะ
ครับ
พี่เซนพี่เสือถาม
จากปวดขาเจ็บขาผ่าตัดมาครับ
แรกวันรุ่งขึ้นผมเดินได้เลย
โอ้
อธิษฐานจิต บอกว่าถ้า
อืม
เสร็จแล้วผมก็เลยบอกว่าเนี่ย
หายแล้วจะ กลับมา
ทั้งคู่ถ้าหาย
ทีนี้พอดีขึ้น ก็มาเลย
ก็มาเลย
ครับ
เมื่อเช้าตี 5เลยตื่นมา
ครับ
คือผม
มันไกลเนาะ
อดีตปลัดอบจ.
อ๋อครับ
ชัยภูมิ
อ๋อ
ครับ
ที่ชัยภูมิ
แล้วก็เคยมาอบรมที่ขอนแก่นนี่แหละ
ครับ
ครับ
แล้วผมเป็นคนแรกที่ดำริสร้าง โรงพยาบาลศรีนครินทร์
อืม
ที่ขอนแก่น
อ๋อครับผม
ครับ
ทีนี้เราต้องไป
อ๋อตรงนั้นจะมีธูปกับ
โอ้ค่ะ
บายสี
บายสีครับ
ต้อง
ครับแม่
ถ้าท่านจะถวายบาย
มาบูชาตรงนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับ
สีครับ
ก็ ยังไงก็ให้ลุงพล แบบยังไง
แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงขอให้หลุดรอดปลอดภัย
ทั้งปวงเลยนะคะ ค่ะ
นางฟ้าตัวน้อยนะวันนี้
ไหนไหนเขาเล่นยังไง ไม่เห็นมันลอยเลยเอาใหม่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 เร็วเอาใหม่ วิววิว <laughs>
ต้องโยนขึ้นสูงๆนี่กูจะโยนให้ดู มากูจะโยนให้ดูบ่ได้ให้เล่นได้บาทนี่
เออห่วงแล้ว
ของแม่ดายิ่งมีดอกใหญ่ ไหนของแม่ดาของแม่ดามีดอกใหญ่
ไหนให้เสืออีกรอบหนึ่ง โชว์ให้เสือดูอีกรอบหนึ่งแล้วเสืออยากเห็น
ของแม่ดามีดอกใหญ่นะบินสูงด้วย
แต่ไม่ต้องแย่งน้องเล่นนะ ไหนมีน้อยโยนอีกทีหนึ่งสิ
บินสูงด้วยของแม่ดาน่ะ
โยนให้สูงสูงสิวู้วู้วู้ สนุกจังเล
ไหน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 เดี๋ยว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 หนึ่งสอง
ย เอาเอาเอา
หนึ่งสองรับนะมีน้อยรับนะ หนึ่งสอง โอ้ยรับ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 โอ้
วันนี้ใส่ชุดสีฟ้า
เอาทำไมไม่ใส่สีแดงเสือ
เออแล้วสีแดงมีไหมสีแดงอ่ะ ไม่มีเหรอ มินน้อยไม่มีสีแดงเนาะ
จึ๊บโอ้
แปรอย่าเล่น
วันนี้ทำไมน่ารักจังเลย
ของมินน้อยแปร
วันนี้ทำไมน่ารักจังเลย
โอ้เวียนหัว <laughs> อย่าเดินหมุนเวียนหัว โอ้ยเอาไปไหนล่ะ
เอา
โอ้ย
ตาลายแล้วนี่
ตาลายแล้วอย่าวิ่งอย่าหมุน อะไรนะ
เฮ้ย
เสื้อสามผ้าถุงหนึ่ง
ก็สาธุสาธุนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เจ้ามีโชคมีลาภหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้านมือสองข้างเจ้าหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ขอให้ ครอบครัวของคุณอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแข่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิน ขอให้สำเร็จเลยจ้า
สวัสดีครับขอบคุณที่แวะมาเด้อเดินทางปลอดภัยครับ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ ใส่เลยเฮ็ดคลอนอยู่ ดูบ้านใดนี่
พังโคนแต่เพื่อนไปทำมาหากินอยู่ระยอง
โอ้ยมาจากระยอง
ไปอยู่ระยองหลายปีแล้วเป็นไงได้กี่ตัวตะกี้
ได้4 ตัวค่ะ
โอเค
รถไฟ
ลดไป50บ่
ก็ช่างขอให้แหกหมาน
ได้สี่ตัวก็ดีแล้ว
เมื่อวานนี้ไม่ได้สักตัวสาธุขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
ก็ไหว้ปู่ให้น้องเมเดย์เมื่อเช้านี่ไง ปู่ก็เห็น
ชัยภูมิพลเมืองหนาแน่น